มีเหตุการณ์ที่กาฬสินธุ์นะครับหลังจากตำรวจสภ.เมืองกาฬสินธุ์เนี่ยไปบุกจับกุมตัวหนุ่มวัย ยี่สิบเจ็ด ปี เห็นบอกว่าหนุ่มคนนี้เนี่ยเป็นมือดีนะครับไล่ขโมยโทรศัพท์มือถือเนี่ยหลายครั้งแล้วคุณตาล
อือฮึ
ขโมยมาเนี่ยสามครั้งด้วยกันแล้วแต่ละครั้งเนี่ยไม่ธรรมดาฮะเขาจะเขาจะขโมยนะฮะขโมยเสร็จปุ๊บเอาไปขายร้านร้านหนึ่งซึ่งเป็นร้านประจำของเขาครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามไอ้ครั้งที่สามนี่แหละนะครับที่มันมีวงจรปิดจับภาพพฤติกรรมของเจ้าตัวไว้ได้
ค่ะ
ชิงจากหูเลยอ่ะเขากำลังคุยโทรศัพท์อยู่
ชอบคำนี้จังเลยค่ะ ขณะคุยคาปากแบบ
คุยคาปาก
คือแน่นอนว่าไม่ทันรู้ตัวเนาะ
อ่ะอ่ะดูเนี่ยอ่ะ นี่อ่ะเดี๋ยวดูอีกทีนะฮะผู้เสียหายคุยโทรศัพท์มือถืออยู่นี่นะฮะนี่นี่นี่
โอ้โฮ เข้าข้างหลังเนาะ
ปั๊บนี่ดึงเลยแล้วไปเลยโอ้โห
โอ้โฮ ตาย
แล้วผู้เสียหายพยายามจะวิ่งตามนี่คือการก่อเหตุครั้งที่สามนะครับคุณผู้ชมครั้งแรกก่อเหตุในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ฮะทำทีไปขอซื้อบุหรี่หลังจากนั้นเจ้าของร้านเผลอหยิบเอาโทรศัพท์เขาไปมูลค่าแปดพัน
ค่ะ
บาท ยี่สิบเจ็ด เมษายนตอนเที่ยงครึ่งครั้งที่สองครับก่อเหตุที่บริเวณทางเข้าโรงเรียนอนุบาลทุ่งมนในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์เช่นเดียวกันอันนี้ขี่มอเตอร์ไซค์วิ่งราวโทรศัพท์มือถือของผู้เสียหายที่เขาวางเอาไว้บนช่องเก็บ
ค่ะ
ของหน้ามอเตอร์ไซค์หน้าโรงเรียน ไปขโมยหน้าโรงเรียนนะฮะสามสิบมิถุนายนที่ผ่านมาและก็ครั้งล่าสุดในวงจรปิดคือนี่แหละฮะคาปากเลย
โอ๊ย อื้อฮือ
เขาคุยโทรศัพท์คาปากห้ากรกฎาคมที่ผ่านมานะฮะคุมตัวมานี่ทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับคนร้ายคนนี้ก็คือชนินเจริญการนะครับเจ้าตัวยกมือขอโทษขอโพยนี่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 โอ้ตอนทำไม่คิดฮะแต่โดนจับแล้วมายกมือไหว้แบบนี้เขาบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยก่อเหตุลักทรัพย์ทั้งหมดเนี่ยสามครั้งเองตามนั้นเลยไม่มีมากกว่านี้ถามว่าทำไปทำไมตกงานแต่อยากมีเงินไปเที่ยวเตร่และไม่เคยทำร้ายใครเอาฟังเจ้าตัวนิดหนึ่งฮะ
อืม ค่ะ
เอาไปซื้อกินเหล้าใช้เล่นครับ
ก่อนหน้านี้บ่เคยต้องเคยติดคุกวะ
บ่เคยติดคุกครับ
อันได้ทำลาย
บ่ได้
เจ้าของทรัพย์สินบ่
บ่ได้ทำร้ายครับ ขี่รถเล่นครับ เห็น
โทรศัพท์เพิ่นเผลอ
ซื้อของอีหลีนะครับ แต่ว่าเห็นเพิ่นเผลอก็เอาครับ
เขาเอาเงินไปเนี่ย
เอาไปใช้ซื่อซื่อครับ เอาไปซื้อกินเหล้าใช้เล่นครับ
ก่อนหน้านี้บ่เคยต้องเคยติดคุกวะ
บ่เคยติดคุกครับ
สินบ่
บ่ได้ทำร้ายครับ
กลางเว็นเฮ็ดกลางเว็นกลางคืน
ขอดูหน้าผู้เสียหายนิดหนึ่งครับคุณดาวใจที่บอกว่าโดนขโมยคาปากเลยอ่ะ
อืม
คุณดาวใจบอกว่าวันนั้นหลังจากที่เธอเนี่ยโดนไอ้เจ้าชนินคนนี้ขโมยเสร็จปุ๊บเธอแจ้งตำรวจนะฮะ
ค่ะ
สามชั่วโมงตำรวจไปคุมตัวมาได้
โอ้ โชคดี
โอ้ขอบคุณตำรวจสภ.เมืองกาฬสินธุ์นะฮะทำงานได้อย่างรวดเร็วฉับไวทันใจผู้เสียหายจริงๆครับ
อืม ตบมือให้เลยนะคะตำรวจดี ๆ ยังมีอีกเยอะ